ครับพบกับแมงทับภู ชาแนลนะฮะตอนนี้ผมก็มาถึงกกอกแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับเนาะ เราก็จะพานะครับทริปแรกนะก็จะพาอัปเดตนะครับกกอกนะครับ ว่าอยู่หน้าบ้านลุงเกิดอะไรขึ้นตลาดน้อยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ เอฟ ซี เราไปกันเลยนะครับ มาถึงแล้วนะฮะเมื่อกี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟลีเนาะที่ไปรับนะผมนะครับ จากบขสเตางอยนะเออไม่ใช่บขสสกลนคร นะฮะ ไปเลยนะครับ มาทางนี้ พี่ชัยก็มาแล้วนะฮะ เอาเลยฮะเอาคลิปหนึ่งออนนะฮะ เอฟ ซี เพื่อที่ปฐมฤกษ์นะ หาก็ต่อนะฮะ ครับ เขามีอะไรกันฮะ ผมก็ ลุงจะ ออกไปแล้วนะฮะ ลุงจะไป เลือกตั้งนะครับผมก็ นะฮะไปแล้วนะฮะ จอดที่นี่นะฮะ อืมนะฮะ นี่นะฮะ ก็ลุงก็จะ ไปเลือกตั้งนะครับไปอ๋อพระป่าที่ บ้านมะนาวนะฮะ นี่นะครับ ไปแล้วนะฮะ ว่า ดูก่อน อ่า ไปแล้วนะฮะ อิสระมีนะฮะ รถนะครับ แดง <laughs> นี่นะครับ เนี่ยลุงก็จะออกไปแล้วนะ เอฟ ซี นะครับผม อ่า นะฮะ ไปแล้วนะฮะ ก็เดินทางไปแล้ว พี่แดงเขาไปไหนนะ
เขาไปทำบุญหรือไปไหน
อ๋อ ไปทำผ้าป่านะฮะ ลืมนะ อ่า นะฮะก็เอาบวนไปแล้วฮะ นี่นะฮะ ไปเลยนะฮะ ดูกันพร้อมหน้ากันตานะครับ
จะไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่นะฮะ
อ้าว
พี่ต่อไปเหรอ
ไปแล้วหนูนาไปแล้ว
พี่ พี่นุนาไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้ไป
นะครับ
เอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้
พี่ต่อก็ขายน้ำปั่น
ไม่ขาย
ขายอะไร อ่า
ถ้าไอ้ไอ้โทรศัพท์เครื่อง
ทำไมอ่ะ
ทำไม่เป็น
นี้มันรับสัญญาณ
อืม
รับสัญญาณเด็ดจากเครื่องนี้ แล้วก็เดินก็เดินไปสนุกเลย
อืม
ทำไงวะเนี่ย
แล้วยังมีคนยังมีคนเฝ้าเราอยู่ตั้งนี่อยู่นะโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันรับ ไวไฟ จากเครื่องนี้ แล้วเราเดินไปนู่น ไม่ถึงนะครับหมุนติ้วๆมันตัดสัญญาณเรียบร้อย
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ไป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  อ่าเดี๋ยวเราส่งส่งไปเขาไปทำไปอันนี้กันนะครับ
ไปแล้วนะครับ
เขาไปทำบุญกัน
ทำบุญ
โอ้ไม่ไป เดี๋ยวจะไปโน่นแล้วต่อว่าไงครับแทงพระภู
สวัสดีครับผม
อ่า
อ่า
มีแอบด้วยนะมีแอบด้วยนะ
<laughs>
แทงพระภูสุดหล่อ
อ่า
ไม่ได้ไปครับผมครับป่า เออเออ
ไปเขาวงเหรอ
เดี๋ยวจะ เอ่อ รู้สึกว่าพี่อ้อมเขา จะมีงานอะไร
นี่นะครับน้องก็ทุกคนก็ไปทำบุญนะฮะนำจิตใจให้
มาแจกค่าคอมนะครับ
เบิกบานเบิกอะไรนะ เอฟซีเนาะ
ระหว่างพี่อ้อมกับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุก
อ่า
อิสระสูงเท่า
ท่านนะครับผม
นะครับ
กันเลยนะ อ่าความสูงน่ะอ้อมกับอิสระสูงเท่า
ผมสูง
สูงเท่ากัน
กันเลยนะ
กว่า
เลยเนาะ
พี่อ้อมร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบหก
โอ
อ๋อผมสู้งกว่าครับตา
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อผมร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ฮะ ไม่เชื่อแล้วร้อยแปดสิบ
อ้าว
เชื่อเปล่าเนี่ย เชื่อเหรอเชื่อเหรอ
จริง
อืม
เหรอ
ๆผมร้อยแปดสิบ
เนาะ
อืมเดี๋ยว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 
โอ้
โอ้ยหนูนาหนูนา
อ่า นี่ เอฟ ซี
พี่อ้อมไปแย่นะครับ ไปแย่หนูนานะครับ
น้ำปั่นน้ำแดงปั่น
ตกใจครับก็ตกใจ
นะครับ
อันนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ
ทุกก็เหลืออยู่นะฮะน้องก็ยังไม่ได้ไปนะ เอฟ ซี นะครับก็เจ็บบรรยากาศนะครับตอนเช้านะ เอฟ ซี
เงียบเลย เงียบไว้
อันนี้ขายยังไงเนี่ย
เรียบร้อย
ขายอะไรคะ อันนี้ถุงละยี่สิบบาทค่ะนุ่มเรียบร้อยแล้ว เปรี้ยวใช่ไหม หวานค่ะ
ไปวัดกันหมดแล้ว
หวานเนาะ
เงียบเลยนะฮะ
ได้นะคะ
เดี๋ยวแกจะฉีกพืชใช่มะนาวไหมเนี่ย
มามา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนเย็นนะ
นะก็ไปแล้วยังเหมือนกันนะ
เดี๋ยวย้อมผมให้ด้วยตอนเย็น
อืมครับ
ไม่ไม่คือ ครู ไม่ดีเท่าไหร่เลยย้อมตอนเย็น
อร่อยนะ
ก็เตรียมตัวไปนะ เอฟ ซี เนาะ อ่าครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเย็นขอเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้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 
โอเคฮะประมาณนี้นะครับเนาะก็เก็บบรรยากาศของ วันนี้ตอนเช้าที่ก็จะ ทีมลุงคณะลุงก็จะไปทำบุญที่วัดมะนาวนะ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เนาะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม